เปิดข้อมูลการเงินแผ่นดิน รัฐบาลไทยรายได้ไม่เคยเพียงพอกับรายจ่าย หลังจากที่คอนเทนต์ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะหนี้สาธารณะแล้วก็เจ้าหนี้รายใหญ่ของไทยไปแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะเรามาดูสาเหตุกันนะคะว่าทำไมรัฐบาลไทยถึงได้มีหนี้สินที่มากขนาดนั้น แล้วก็เพิ่มขึ้นในทุกๆปีด้วยนะคะ โดยที่ Business Plus นะคะได้มีการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลัง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ เราพบว่ารายได้ของประเทศไทยนั้นไม่เคยเพียงพอกับรายจ่ายเลยนะคะ จึงทำให้รัฐบาลจะต้องมีการสร้างหนี้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็มาใช้จ่ายให้เพียงพอนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเข้าใจรายได้ของรัฐบาลกันก่อนค่ะ รายได้หลักๆของรัฐบาลนั้นนะคะ มาจากการเก็บภาษีนั่นเองก็คือเป็นภาษีอากรนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีรายได้จากรัฐพาณิชย์นะคะ หรือพูดง่ายๆก็เป็นรายได้หรือผลกำไรที่รัฐบาลนั้นเข้าไปถือหุ้นนะคะ หรือเข้าไปเป็นเจ้าของแล้วก็ร่วมดำเนินการค่ะ โดยที่ผลกำไรนั้นก็จะเป็นรายได้ของประเทศนั่นเองนอกจากนี้นะคะ รัฐบาลก็จะมีรายได้อื่นๆด้วยนะคะ เป็นรายได้จากการขายสินค้าแล้วก็บริการด้วย ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะมาจากรายจ่ายในประเทศที่เบิกจ่ายให้กับกระทรวงต่างๆ ที่นำไปพัฒนานะคะ โดยที่เราพบข้อมูลนะคะ ว่าย้อนหลังไปแล้วกระทรวงที่ได้งบประมาณมากที่สุดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกระทรวงศึกษาธิการค่ะและการที่รัฐบาลนั้นนะคะมีรายจ่ายมากกว่ารายได้ เราจะเรียกตรงนี้กันว่าขาดดุลงบประมาณค่ะ ซึ่งการขาดดุลงบประมาณนั้นทำให้รัฐบาลจะต้องไปหาแหล่งเงินนะคะ จากที่ต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือการกู้ค่ะ และการกู้เงินนะคะ ก็จะทำให้เป็นหนี้สาธารณะนะคะ หรือว่าเป็นหนี้สินที่รัฐบาลสร้างขึ้นนั่นเองค่ะเรามาดูกันนะคะว่าย้อนหลังไป 10 ปีนะคะ เริ่มตั้งแต่ปี 2557 นั้น รัฐบาลไทยมีรายได้รายจ่ายและขาดดุลเท่าไหร่ รวมไปถึงกระทรวงไหนที่ได้งบประมาณมากที่สุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมากันบ้างค่ะ จากอินโฟกราฟิกที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ย้อนกลับไปในปี 2557 ค่ะ รัฐบาลไทยมีรายได้ 2,162,984 ล้านล้านบาทนะคะ แต่มีค่าใช้จ่าย 2,464,085 ล้านล้านบาท นั่นเท่ากับว่าประเทศไทยนะคะ ขาดดุลงบประมาณในปี 2557 ประมาณ 300,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ถัดมาในปี 2558 ค่ะ รัฐบาลไทยมีรายได้ประมาณ 2,330,000 ล้านล้านบาทนะคะ แต่มีค่าใช้จ่ายประมาณ 2,596,000 ล้านล้านบาทค่ะ เลยทำให้มีการขาดดุลงบประมาณ 257,000 ล้านบาทค่ะ ถัดมาในปี 2559 นะคะ รายได้ของรัฐบาลไทยนั้นยังไม่ได้ทิ้งห่างกับปีก่อนๆนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 2,400,000 ล้านล้านบาทค่ะ ขณะที่ค่าใช้จ่ายค่ะ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 2,800,000 ล้านล้านบาท เลยทำให้ในปีนี้ขาดดุลงบประมาณมากขึ้นนะคะ อยู่ที่ 5,954 ล้านบาทค่ะต่อมาในปี 2560 ค่ะ รัฐบาลไทยมีรายได้ประมาณ 2,400,000 ล้านล้านบาทนะคะ ค่าใช้จ่ายนั้นยังประมาณเดิมอยู่นะคะ อยู่ที่ 2,870,000 ล้านล้านบาทค่ะ จึงทำให้มีการขาดดุลงบประมาณเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เป็น 427,000 ล้านบาทค่ะ ต่อมาในปี 2561 และปี 2562 ค่ะ ตัวเลขขาดดุลงบประมาณนะคะ อยู่ค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะ ที่ประมาณ 320,000 กับ 340,000 ล้านบาทค่ะ ความน่าสนใจมันอยู่ที่ 4 ปีล่าสุดนะคะ โดยในปี 2563 ค่ะ รัฐบาลไทยมีรายได้นะคะ ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับเดิมนะคะ ประมาณ 2,564,000 ล้านล้านบาทค่ะ แต่ตัวเลขของค่าใช้จ่ายนั้นนะคะ พุ่งสูงขึ้นไปสู่ระดับ 3,500,000 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เลยทำให้ปี 2563 มีการขาดดุลงบประมาณที่มากถึง 938,427 ล้านบาทค่ะ ถือเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะคะ ต่อมาในปี 2564 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะคะ ที่ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยนั้นประสบกับโควิด -19 ค่ะ เลยทำให้ในปีนี้นะคะ มีการขาดดุลงบประมาณเพิ่มสูงขึ้นค่ะ จาก 900,000 กว่าเมื่อปี 2563 นะคะ มาสู่ระดับ 1.41 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ถือเป็นตัวเลขการขาดดุลงบประมาณนะคะ ที่แตะระดับ 1.1 ล้านล้านบาท ครั้งแรกในรอบเกือบ 10 ปีเลยทีเดียวค่ะต่อมาในปี 2565 นะคะ การขาดดุลงบประมาณนั้นชะลอลงมาค่ะ แต่ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าในปีนี้มีการขาดดุลงบประมาณมากถึง 9 แสนล้านบาทค่ะ ล่าสุดในปี 2566 หรือปีที่แล้วนะคะ รัฐบาลไทยก็มีรายได้อยู่ที่ 2,788,950 ล้านล้านบาทค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ 3,328,000 ล้านล้านบาทค่ะ เลยทำให้มีการขาดดุลงบประมาณนะคะ 539,839 ล้านบาทค่ะ ก็ถือเป็นตัวเลขการขาดดุลงบประมาณที่ลดลงมามากๆเลยนะคะ เมื่อเทียบกับ 2-3 ปีที่แล้วค่ะโดยในปีที่มีการขาดดุลงบประมาณมากที่สุดนะคะ เป็นปีที่เราได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ แล้วก็ในช่วงปี 2557 จนถึงปี 2566 ที่เราเปิดข้อมูลไปนั้นนะคะ เป็นช่วงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่นั่นเองค่ะ โดยข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ ก็คือในตลอด 10 ปีที่ผ่านมานั้นนะคะ 9 ปีค่ะ กระทรวงศึกษาธิการได้รับงบประมาณที่สูงที่สุดเลยนะคะ แต่มีแค่ปี 2557 ค่ะ ซึ่งเป็นกระทรวงมหาดไทยที่ใช้งบประมาณมากที่สุดค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ากระทรวงมหาดไทยนั้นทำหน้าที่อะไร กระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็จะเป็นส่วนราชการระดับกรมค่ะ แล้วก็เป็นสำนักงานรัฐมนตรีนะคะ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย กรมการปกครอง แล้วก็ยังมีรัฐวิสาหกิจที่อยู่ภายใต้การปกครองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปา แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งการเบิกจ่ายนะคะ ในส่วนของงบประมาณให้กระทรวงต่างๆนั้น ทางรัฐบาลจะต้องมีการจัดสรรงบประมาณ แล้วก็ วางแผนงบประมาณในแต่ละปีเอาไว้ล่วงหน้าอีกด้วยค่ะคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็คอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ